โอเคครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับเอ็ม Talingthai วันนี้เดี๋ยวผมจะอยู่บนรถอยู่บนถนนรามคำแหงเลยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูร้านร้านหนึ่งนะครับที่เขาเปิดบริการซักแบบหยอดเหรียญแต่ใช้เครื่องบ้านมานะครับใช้เครื่องบ้านมาตลอดแล้วทีเนี้ยอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับมาใช้เป็นเครื่องอุตสาหกรรมแต่ทีเนี้ย ก็ไม่อยากจะใช้ทุนสูงถึง จะต้องไปซื้อแฟรนไชส์อะไรมาหลักล้านนะฮะก็คือเพิ่มทีละตัวว่ามันทำได้จริงไหมเดี๋ยวผมตามผมไปดูกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับร้านที่ใช้เครื่องอบของเรานะครับเครื่องอบตัวนี้เป็นเครื่องอบหยอดเหรียญนะครับแต่ว่าร้านตั้งแต่ที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่องบ้านก่อนนะครับและทีเนี้ยก็เปลี่ยนมาใช้เครื่องที่มันเป็นเครื่องอุตสาหกรรมในการหยอดเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นการตอกย้ำได้ว่าก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าที่อยากจะพัฒนาจากเครื่องที่มันเป็นเครื่องบ้านเนี่ยให้มาเป็นเครื่องหยอดเหรียญแบบอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถซื้อกับตลิ่งไทยได้ทีละตัวก็ได้ทีละ2ตัวทีละ3ตัวก็ได้แล้วแต่ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ป้อมนะครับผู้ดูแลร้านก็คืออยากจะสอบถามพี่ป้อมว่าไอหลังจากพี่ป้อมเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ เครื่องอบหยอดเหรียญอุตสาหกรรมเนี่ย feedback ของลูกค้าที่มาหยอดเหรียญนะเป็นยังไงบ้างแตกต่างจากเครื่องอบบ้านยังไงบ้างพี่
ก็ดีขึ้นค่ะมีคนมาหยอดเพิ่มขึ้น
มีคนมาหยอดเพิ่มขึ้นอ๋อแล้วก็ หยอดแห้งไวกว่า
ใช่
ลูกค้าก็ happy นะพี่เนาะ
ค่ะ
ได้ครับอันนี้อีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันว่าอบอุตสาหกรรม สุดยอด
ว่าเนี่ยเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยคนเขาหยุดอะไรเงี้ยเขาก็จะมาใช้แบบเยอะมากแบบไม่ทันอ่ะบางทีแบบต้องรอบางทีเนี่ยบางวันเลิกงานสมมติ3 ทุ่มเนี้ยบางทีต้องลูกค้าฝากเนี้ยต้องเลยไป3-4 ทุ่ม4-5 ทุ่มเลย
อ๋อ
คือแบบเรารับเงินเขาไปแล้วก็แบบไม่ทันก็ต้องรอหยอดให้เขาก่อน
ทำโอเลยดิ
<laughs> ก็ทำให้เขาเลย เพราะว่าทุกวันอะเวลาเนี่ยลูกค้าเขาจะแบบฝากเนี้ยแล้วเราพอเราจะกลับเนี้ย คนก็ฝากเยอะเรื่อยๆไงมันก็เลยแบบต้องรอคิวมันแต่ว่ามันก็ยังดีมันเร็วดี เร็ว
เร็วกว่าเครื่องบ้านใช่ไหม
ใช่เร็วกว่า
เร็วกว่า แบบไอ้นั่นเนาะ
ใช่ค่ะแล้วมัน